เอามาละเวยละเส้นทางเกษตร มีที่เด็ดความสำเร็จมากมาย สาวแพรวพราวเขาจะพาเราไป ตามเส้นทางเกษตรกรทั่วไทย ชีวิตเกษตรต่างอาชีพกันไป อีสานออกตกเหนือกลางและใต้ ขึ้นเขาลงห้วยเราจะพาลุยไป จะไกลหรือไกล ในเส้นทางเกษตร
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แพรวพราวสาวอีสานจ้า วันนี้นะคะคุณผู้ชมคะเราอยู่ที่แปลงสับปะรดนะคะ อยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายค่ะ อันนี้ก็ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือสับปะรดพันธุ์ภูแลนะคะ สายพันธุ์ควีนนะคะ เห็นไหมคะ บริเวณโดยรอบนะคะ มองไปก็จะมีแต่สับปะรดที่น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ หลายๆท่านก็คงจะทราบดีว่าสับปะรดภูแลเนี่ยเป็นสับปะรดที่มีรสชาติอร่อยที่สุดนะคะ เท่าที่เราเคยชิมมานะคะ วันนี้ค่ะเราอยู่ที่แสงพศินฟาร์มเมลอนนะคะ ที่บอกว่าฟาร์มเมลอนก็คือ เจ้าของสวนจะปลูกทั้งเมลอน แล้วก็จะปลูกทั้งสับปะรด ทำเป็นสวนผสมผสานนะคะ วันนี้เราก็จะไปคุยกับเจ้าของสวนว่าวิธีการปลูกสับปะรดภูแลเนี่ยยากไหม แล้วเขามีวิธีการปลูกนานแค่ไหน ถึงจะได้รับประทานลูกที่อร่อยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมครับครับฮะ
นี่เราอยู่กับเจ้าของสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
<laughs> ครับผม
สวนชื่อว่าสวนแสงพศินฟาร์มเมลอนนะคะ
อ่า ครับผม ครับ
คุณ
นาวินลิมมณีประเสริฐครับผม
นาวินลิ้มประเสริฐ
ครับ
ลิ้มมณีประเสริฐนะคะ
ลิมมณีประเสริฐครับผมครับ
คุณนาวินคะ เข้าเรื่องเลยก็แล้วกัน สับปะรดภูแลเนี่ย เขาปลูกยากไหม
ก่อนหน้านี้ผมก็ทำเกี่ยวกับสับปะรดมาเหมือนกันนะครับแต่เป็นสายพันธุ์ปัตตะเวีย
ค่ะ
ที่แถวพื้นบ้านเราปลูกกันเยอะๆในเขตอำเภอศรีใหม่นี้
ค่ะ ที่เป็นลูกใหญ่ๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับแล้วทีนี้มันประสบปัญหาในเรื่องของ ราคา และที่สำคัญก็คือสับปะรดภูแลหรือว่า ปัตตาเวียนี่มันเป็นลักษณะเป็นน้ำเนาะ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็มีการสุกมาแล้วก็จะมีกลิ่นโอ หรือว่าเขาเรียกว่ากลิ่นเปรี้ยวถ้ามันสุกมากๆถูกไหมฮะ
อ๋อ กลิ่นเปรี้ยว แล้วมันเน่าเสียง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมมันมีระยะเวลาค่อนข้างสั้น ทางนี้ทางหน่วยงานราชการเขาก็เลยอยากจะให้มี ผลผลิตที่สามารถที่จะเพิ่มในเรื่องของมูลค่าแล้วก็ในเรื่องของระยะเวลาการเก็บเกี่ยวสามารถเก็บได้นานประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเอามาให้ทดลองปลูก ในพื้นที่อำเภอศรีใหม่จังหวัดหนองคาย
ค่ะ
ก็อยู่ประมาณ 3-4 ลายที่ได้มาจาก เกษตรและเกษตรนะครับผม
ค่ะ
ก็คือจะได้ประมาณ 4,700 ต้น
นี้ทั้งหมดก็คือ 4,700 ต้น
ครับผม
ปลูกยากไหมคะ
การปลูกนี่ก็คือเหมือนปลูกสับปะรดบ้านเราเลยก็คือไถพรวนดินนะครับผมก็อยู่ในช่วงฤดูแล้ง
ค่ะ
แล้วก็เอานำหน่อมาปลูกครับผมระยะห่างต้นนี้ก็ร่องก็จะกว้างกว่าสับปะรดบ้านเรา
อืม
เพราะว่าคำว่าภูแลนี่จริงๆแล้ว มาจากคำว่า มันเล็กหรือว่าอยู่ในพื้นที่ที่เขาปลูกว่างั้นนะฮะแต่สามารถปลูกได้ทุกที่ในประเทศไทยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็ทางหน่วยงานราชการก็มาให้เราทดลองปลูก ซึ่งการปลูกระยะเวลาการเก็บเกี่ยวการปลูกนี้เหมือนกันหมดนะครับผม
อืม
ก็เหมือนกับสับปะรด ปัตตาเวียเหมือนกัน เราปลูก ประมาณ 8-9 เดือนเราก็บังคับได้
อ๋อ 8-9 เดือนนี้เขาจะสามารถออกผลแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับผมก็คือลักษณะของต้นเขาเนี่ยเราดูการบังคับผลสับปะรดนะครับดูที่ลักษณะของต้น
ค่ะ
ถ้าต้นมีความสมบูรณ์นะครับผมเราก็สามารถบังคับได้นะครับผมแล้วก็สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือขนาดจำนวนของใบ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณ 21-23 ใบนี้เราสามารถบังคับผลได้เลยครับผม
อืมการบังคับผลนี่เราต้องทำยังไงบ้างคะ
การบังคับผลเรามีสารบางชนิดที่ ใช้บังคับ เพื่อที่จะให้ผลผลิตเนี่ยออกพร้อมกัน
อืม
นะครับแต่ส่วนเรื่องของตัวยานี่ผมมันมีอยู่หลายยี่ห้อเนาะครับผมก็เลยว่า
<laughs> ค่ะ
เราใช้ว่าเป็นสารบังคับเนาะครับผม
ค่ะ
ก็คือระยะเวลาถ้าสมมุติว่าเรามีการบังคับผล นับตั้งแต่วันที่เราบังคับผลรอบสุดท้ายในการบังคับผลสับปะรดนี่ก็คือต้องทำอยู่2ครั้ง
ค่ะ
ครั้งแรก คือครั้งแรกก็คือนับว่า1และอีก1อาทิตย์ก็คือ7วันเราจะบังคับซ้ำอีกครั้งหนึ่งผลก็จะออกการซ้ำครั้งที่2นี่เรานับไปเลย
ค่ะ
5 เดือน15วันผลจะสุก
อืม
ครับผมก็คือในลักษณะนี้นะครับผมบังคับช่วงวันที่10ของเดือนตุลาคม
ค่ะ
ครับเดือนนี้เขาจะเริ่มสุกแล้วก็จะเริ่มทยอยได้ตัด
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
แล้วการเริ่มปลูกเนี่ยเราต้องเริ่มปลูกตั้งแต่เดือนไหนคะ
เหมาะสมที่สุดสำหรับสับปะรดก็คือปลูกฤดูแล้งเพราะว่าถ้าปลูก
ฤดูแล้ง
ฤดูฝนหรือว่ามีน้ำชุ่มเนี่ยการขนย้ายหน่อจะมีความเสียหายในเรื่องของการเน่าเสีย
อืม
ครับผมแล้วก็มีเชื้อรา ครับผมและเวลาปลูกลงไป เขาก็จะตาย
ค่ะ
แล้วก็เป็นการนำเชื้อโรคอีกชนิดหนึ่งเข้ามาในแปลงเรา
ค่ะ
ครับผมครับ
งั้นก็แสดงว่าสับปะรดเนี่ยไม่ต้องอาศัยน้ำเยอะใช่ไหมคะ
เป็นพืชทนแล้งอีกสายพันธุ์หนึ่งที่สามารถที่ปลูกในบ้านเราได้ครับผม
อ๋อค่ะ
ทนแล้งครับผม
สังเกตว่า
<chuckles>
มีสับปะรดที่เขาลูกใหญ่
ครับ
ที่จริงอะสับปะรดภูแลที่เราเห็นตามขายตามท้องตลาดมันจะลูกเล็กๆนะคะอันนี้ทำไมลูกใหญ่คะ
ใช่ครับ <chuckles> ก็คือถ้าในกรณีที่เขาเรียกว่าภูแลหรือสายพันธุ์ควีนนี่ปกติแล้วเขามองอยู่ที่ว่า ดูอยู่ที่ว่าผล สายพันธุ์มันก็คือเหมือน
ค่ะ
สับปะรดภูเก็ตนั่นแหละครับ
ค่ะ
แต่คำว่าภูแลนี่คือเขาเอาตอสอง
อืม
นะครับผมคือเราตัดชุดนี้ออกมันจะมีหน่อขึ้นมานะครับผมแล้วเราก็
ค่ะ มันจะออกตรงข้างๆเหรอคะ
ครับผมออกมาด้านข้างแล้วเราก็บังคับอีกทีลูกถึงจะเล็กครับเอาตอสองไปอย่างนี้แต่ถ้าตอแรกจะมีลูกเล็กลูกใหญ่ขึ้นอยู่ความสมบูรณ์
อ๋อ ค่ะ
ของต้นนะครับผม
อืมค่ะ
ครับผม
และวิธีการดูแลรักษาของเขาเนี่ยสับปะรดภูแลเนี่ยมันยากไหมคะแล้วก็มันก็แตกต่างกับสายพันธุ์อื่นไหม
คือสายพันธุ์ควีนนี่ที่ผมปลูกนี่เป็นครั้งแรก
ค่ะ
นะครับ แล้วผมสังเกตดูความทน ของเขาจะมีมากกว่า ปัตตเวีย
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือ คุณสมบัติของเขาเนื้อด้านในเขาจะมีการ แห้งและกรอบ
อืม
มีกลิ่นหอม
ค่ะ
และการดูแลรักษานี่คือตรงนี้จำนวนนี้ก็คือจะได้ตัดแล้วก็ภายในเดือนนี้ถึงกลางเดือนหน้านี้ก็คือจะหมด
ค่ะ
เขาไม่ถ้าเป็นสับปะรดสายพันธุ์ปัตตเวียเนี่ย มันจะเป็นน้ำนะครับ
ค่ะ
ถ้าโดนแดดส่อง เขาจะ งอลงอย่างนี้และจะดำครับงอลงและจะดำแต่สำหรับสายพันธุ์นี้ก็คือเขาไม่มีความเสียหายในจุดนี้เลย
อ๋อจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ อืม
คือลักษณะเปลือกเขาแข็ง ครับผมแล้วก็มี
อันนี้ก็ทานได้ใช่ไหมคะ
ครับผมทานได้ครับผม
อ๋อเป็นอย่างงี้ก็คือไม่เสีย
ทานได้ครับไม่เสียครับผมไม่เสียแล้วก็มีขั้นตอนที่ง่ายกว่า แล้วก็การดูแลรักษานี่รู้สึกว่าที่ผมทำนะครับเปรียบเทียบเขาทนกว่าปัตตเวีย
ค่ะ
ครับ จะมากจะน้อยตรงนี้ผมก็ไม่รู้นะฮะแต่ที่ผมสัมผัสอยู่
อืม
แล้วก็การทำงานในลักษณะที่แบบว่าใช้พื้นฐานของปัตตเวียในการปลูกเหมือนกัน
ค่ะ
ก็ถือว่าลดขั้นตอนการทำงานลงไปนิดนึงในการใช้หญ้าคุมนะครับ
อ๋อ
ก็คือไม่ต้องคุม
ค่ะ
ผลผลิตเขาก็ยังไม่มีความเสียหายเหมือนกับ
ค่ะ
ปัตตาเวีย
อืม
ครับผม
แล้วถ้าเปรียบเทียบระหว่างปัตตาเวียแล้วก็ภูแล อันไหนที่เรารู้สึกว่ามันปลูกง่ายและดูแลง่ายกว่าคะ
ครับ ถ้าผมมองดูแล้วว่ามันก็ถัวเฉลี่ยใกล้เคียงกันนะครับผมแต่ถามว่ามีขั้นตอนที่ลดลงไปแค่นั้นเอง
ใกล้เคียงกัน อ๋ออันนี้ลดขั้นตอนใช่ไหม
ครับลดขั้นตอนในเรื่องของการคลุมหญ้า
ค่ะ
การให้น้ำให้อะไรก็เหมือนปัตตาเวียนะครับที่ผมทำเพราะว่าผมก็ไม่อยากจะให้มันเหมือนกับว่า
ค่ะ
ไม่สมบูรณ์ผลผลิตเราก็จะไม่ดีประมาณนี้ผมก็ยังทำเหมือนปัตตาเวียอยู่
ค่ะ ค่ะ
ผลก็ออกมาได้ตอบรับก็ค่อนข้างดี
ค่ะ
แต่ก็ยังมีลูกเล็กลูกใหญ่มันก็ขึ้นอยู่กับ ในเรื่องของสายพันธุ์หรือก็ที่เราเอามาปลูกมันจะมีการคะต้นเล็กต้นใหญ่
ค่ะ
นะครับต่อไปนี้ก็คือเราจะต้องมีการเก็บหน่อที่มี
อืม
ขนาดมาตรฐาน มาปลูกความพร้อมเพรียงในการเจริญเติบโตก็จะดี
ค่ะ
ครับผม
นี่สำหรับชุดนี้ถือว่าเป็นต้นที่สมบูรณ์ไหมคะ
ครับผมถือว่าสมบูรณ์นะครับถ้าเปรียบเทียบเราปลูกเอา ลูกเล็กๆครับผมกับขนาดที่เรามองที่ว่า
ค่ะ
ภูแลจริงๆแล้วถ้าจะมีอยู่ทางเหนือจะลูกเล็กกว่าของเรา
ค่ะ
นะครับแต่มันจะไปโดดเด่นในเรื่องของรสชาติ ซึ่งไม่มีความแตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าการแห้งเนื้อแห้งกรอบหอมนี่ยังมีคุณสมบัติตรงนั้นอยู่
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับผมแล้วก็สามารถเก็บได้นานกว่าปัตตาเวีย
ค่ะ ปัตตาเวียนี่เนื้อเขาจะฉ่ำ
ใช่ครับ
แล้วก็รู้สึกว่ามันจะเป็นน้ำแล้วก็เน่าเสียง่ายนะคะ
ใช่ครับ
แต่สำหรับที่เคยทานภูแลนะคะ
อือฮึ ครับ
ราคาเขาจะสูงมากเลย
ใช่ครับผม
ราคาสูงเคยซื้ออยู่ที่50 บาทก็มีนะคะ
ครับผมครับ
เป็นบางช่วงหรือว่าราคาเขาคงที่ไหมคะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่อะครับผมถ้าเราไปทานที่ ถิ่นเขาปลูกเลย หรือว่าอย่างเชียงรายนะฮะที่ผมเคยผ่านไปแล้วก็เคยซื้อราคาก็อยู่ประมาณลูกหนึ่ง20
ค่ะ 20
ถึง25 บาท
อืม
ครับผมหรือว่าถ้าเป็นภูเก็ต
ค่ะ
ถ้าเป็นสับปะรดภูเก็ตนะฮะที่ผมไปทานที่ภูเก็ตหรือว่าไปเจอที่ภูเก็ตไซส์เขาจะยาวเขาจะขายตั้งแต่25 30แล้วก็มีลูกละ50
อ๋อ
ถ้าคนในพื้นที่เขากินหรือมีที่ผลิตเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกแต่สำหรับเรานี่มันเป็นในเรื่องของ การเคลื่อนย้ายด้วยครับผมแล้วก็ในเรื่องของการมาบริการในเรื่องของการ
ค่ะ การปอก
ปอกครับผมมันก็อาจจะราคาสูงขึ้น
อ๋ออยู่ที่นี่คุณหนุ่มก็ทำปอกขายมีส่งมีอะไรไหมคะ
นะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็มีส่งเพราะสับปะรดเพิ่งเริ่มที่จะสุก ครับผมเริ่มที่จะแก่จัดแล้วก็เราตัด นะครับผมแต่คุณสมบัติของ ภูแลหรือสายพันธุ์ควีนนี่ต้องปล่อยให้เหลือง
ต้องปล่อยให้เหลือง
ครับเหลืองครับแล้วเขาจะมีกลิ่นค่อนข้างหอมตามที่ผม
อืม
ปอกแล้วก็รับประทานอยู่
ค่ะ
ครับลูกสีเขียวนี่ก็ทานได้แต่มันจะ มีกลิ่นอ่อนนะครับผม
ค่ะ
แต่ถ้าให้มันเหลืองเต็มที่แล้วเรามาปอกจะมีรสหวานแล้วก็มีกลิ่นหอมกรอบ
อืม การที่ปล่อยให้เขาเหลืองนี่ก็คือเราต้องตัดทิ้งไว้หรือว่าให้เขา
ได้ทั้งหมดครับ
เหลืองอยู่ที่ต้น
ได้ทั้งหมดครับผมเพราะว่าคุณสมบัติของเขาจะเหลืองไปเรื่อยๆนะครับสำหรับสับปะรดถ้าเขาแก่จัดแล้วเราจะตัดแล้วไปวางไว้เฉยๆเขาก็จะเหลืองไปเรื่อยๆไม่มีปัญหาครับผมตัวนี้
ได้ทั้งหมด ค่ะ อืมไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ อ๋อ
ถ้า สายพันธุ์ควีนนี่ไม่มีปัญหา
ค่ะ
ถึงจะ เหี่ยวไปทั้งหมดปาดมาข้างในก็ยังเหมือนเดิม
อันนี้ที่เราเห็นนี่ก็คือสุกแล้วก็สามารถรับประทานได้เลย
ใช่ครับผมครับ
แล้วถ้าเราเก็บไว้นานอย่างเงี้ยเราไม่เก็บเนี่ย จะมีเน่าไหม
ก็เขามีอายุอย่างน้อยถ้าสมมุติว่า ในสถานภาพที่ผมเห็นเนาะ
ค่ะ
ก็ไม่น่าจะเกิน1อาทิตย์
อืม
มันง่ายต่อเรื่องของการขนส่งครับ
ค่ะ
สมมติว่า คุณแพรวพราวคิดว่าฉันอยู่กรุงเทพ นะครับสนใจที่อยากจะทานเนี่ยเราใส่กล่องแพ็คไปได้เลย
ค่ะ
แต่ถ้า
อืม
เป็นปัตตเวียคุณต้องเคาะเนื้อ
ค่ะ ค่ะ
ให้เป็นเนื้อ2หรือเนื้อ3นะครับแต่ถ้าเอาเนื้อ1ไปไม่ได้ทานครับเพราะว่าในกล่องนั้นมีการอุณหภูมิที่ปิด
อ๋อ
นะครับเขาจะทำให้เนื้อเขาฉุ
ค่ะ
แล้วมีกลิ่นโอเหมือนกินเหล้าครับผม
อ๋อ แล้วก็รับประทานไม่ได้เนาะ
ครับผมก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งครับผม
ถ้าทิ้งไว้นานๆมัน นี่แหละความแตกต่างนะคะระหว่างสองสายพันธุ์มันก็จะเป็นอย่างงี้
ครับ อือฮึ ครับ
ถ้าเราอยากจะทานเลยแล้วก็ แล้วแต่เราเลือกนะคะบัตเตอร์เบียใช่ไหมคะ
ครับปัตตาเวีย
จะทานง่ายแล้วก็ลูกโต
ครับผม
แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของรสชาติเนี่ยยกให้ภูแลเลยค่ะเป็นลำดับหนึ่งเลยอันนี้สำหรับส่วนตัวนะคะ
ครับ ครับผม
ที่ชอบทานนะคะ
ครับผม
ภูแลอร่อยที่สุดค่ะ
ครับ <chuckles> ครับผม
แล้วเราจะดูได้ยังไงว่าลูกไหนสุกแล้ว
ก็คือถ้าตามลักษณะแล้วก็อย่างนี้ยังไม่เขียวนี่ก็ยังไม่เหลืองให้เห็นก็คือเราจะสังเกตตาเขาจะใสๆครับผมแล้วก็จะมี
ตาใสใช่ไหมคะ อืม
เหลืองแล้ว
เหลืองแล้วอันนี้คือเหลืองแล้วรับประทานได้เลย
ครับผม ได้เลยครับผมครับ
โอ้โฮ
แต่ถ้าจะให้มัน หอมมากกว่านี้ก็คือที่ผมทานแล้วก็ไปตัดแล้วก็ทดลองก็ให้เหลืองทั้งหัวเลยจะหอมมากครับผมครับผม
<chuckles> ค่ะ แล้วคุณหนุ่มคะเห็นที่มันมีกิ่งออกมาตามข้างๆต้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
นู่นน่ะค่ะ
นี่ก็คือ
มันจะมีลูกอีกไหมคะ
มีครับถ้าเราเก็บไว้เราบำรุงอีกเราสามารถบังคับผลได้อีกเลยครับผม
อ๋อ ถ้าเราตัดครั้งแรกแล้วก็จะมีเก็บผลผลิตได้อีกเรื่อยๆ
ได้ครับผมก็คือเราจะสามารถที่จะบำรุง หน่อที่เขาเกิดขึ้นมาพร้อมกับต้นแม่เขาเนี่ยครับ ให้เป็นต้นใหญ่ขึ้นมาแล้วเราก็บังคับอีกมันก็จะออกมา
อืม ค่ะ ค่ะ มีเทคนิคอะไรดีๆไหมคะสำหรับการบำรุง หลังจากที่เราตัด ลูกแรกแล้ว
ครับ
เราจะบำรุงต่อไปยังไงให้มันออกผลมาแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรมันสมบูรณ์ขึ้นน่ะค่ะ
ครับผมก็คือถ้าในกรณีที่ทำสับปะรดนี่นะครับ
ค่ะ
ถ้าเราจะเอาต่อสองนี่ก็คือ การทำสับปะรดถ้าเราตัดออกหมดแล้วเราต้อง ตัดใบที่เป็นตัดใบเดิมออกให้หมดนะครับผมเพื่อที่จะต้นแขนงเล็กๆเนี่ยจะได้รับแสง
ค่ะ ค่ะ อ๋อให้แขนงออกมาจ้ะ
ครับผมเขาก็จะโผล่ยาวขึ้นมาละ แล้วเราก็ใช้วิธีการพ่นปุ๋ย
ค่ะ
ในลักษณะการพ่นปุ๋ยที่ว่านี้ผมก็ส่วนตัวผมใช้วิธีการหมัก น้ำสับปะรด กับ EM แล้วก็พวกเปลือกหอย
อืม
มาพ่นนะครับผม
เอาสับปะรดมาดูแลสับปะรด
ใช่เพราะว่าสับปะรดนี่มันมีคุณสมบัติที่เอามาใช้ สมมติว่ามันมีลูกเสียเนาะเราก็เอาไปหมัก
ค่ะ
ครับผม 15 วันเราก็ใช้ได้แล้วประมาณนี้ครับ
อืม แล้วพูดถึงว่าทำน้ำหมักเนี่ยก็คือแปลงนี้ก็คือแปลงอินทรีย์ใช่ไหมคะ
ก็ถามว่าอินทรีย์เต็มที่ไหมก็ในระยะที่เราเร่งต้นนะฮะ
ค่ะ
เราต้องใช้เคมีบางส่วน
อ๋อ
เพราะว่าต้องให้ทัน ตามระยะเวลา
ค่ะ
จะถามว่าเป็นอินทรีย์ไม่ได้ครับเพราะว่าแต่ในส่วนหนึ่งผมมี GAP
ค่ะ
ของ สับปะรดสายพันธุ์ ที่ปลูกอยู่มาตลอดก็คือปัตตเวีย
ค่ะ
ครับผมก็เลยว่าเราใช้เทคนิคเหมือนเดิมก่อนเพราะว่าเราต้องมาสังเกตในเรื่องของการเจริญเติบโต แล้วก็อุณหภูมิที่แตกต่างจากที่อื่นด้วยประมาณนี้ครับ
ค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือในการปลูกเนี่ยเรื่องดินนี่สำคัญค่ะคุณหนุ่ม
ครับ
เราสับปะรดเนี่ยเขาเลือกไหมว่าเขาต้องอยู่ที่ดินตรงแบบนี้นะแบบนี้นะ
ก็คือเขาไม่ชอบที่ลุ่ม
อืม
สับปะรดนี่จะไม่ชอบที่ลุ่มเขาจะชอบที่ประมาณที่ว่าลาดชัน
ค่ะ
แล้วก็มีที่เนิน
อ๋อไม่น่าล่ะเนาะ
ครับแต่ถ้าเป็นที่ลุ่มเนี่ยต้นเขาจะรากเขาจะไม่ค่อยเดินเท่าไหร่
ค่ะ
ตามที่ผมเคยปลูกปัตตะเวียนะที่ลุ่มนี่จะลูกเล็ก
ค่ะ อืม
ครับผมแล้วก็ต้นแก่นๆถ้าเป็นที่ลุ่มแต่ถ้าเป็นที่เนินนี่จะต้นสวย
ค่ะ ค่ะ
ครับผมเพราะว่าเขา ต้องการในเรื่องของน้ำก็ดีคือเป็นพืชทนแล้งมันเหมาะสำหรับที่เนิน
ค่ะ ค่ะ
ครับผมแล้วก็มีการลาดชัน
อืม ค่ะ
ที่ลุ่มๆนี้ไม่เหมาะ
ส่วนมากก็เห็นเขาปลูกกันบนภูเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ ใช่ครับผมใช่ครับครับ
ค่ะแล้วเป็นพืชที่ ถือว่าก็ไม่ต้องการน้ำเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ
คือมีน้ำน้อยเราก็สามารถปลูกได้เลยอยู่ที่การดูแลรักษาของเราความเอาใจใส่เนาะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะอยากชิมแล้วค่ะว่าสับปะรดภูแลที่นี่นะคะสายพันธุ์ควีนเนี่ยจะอร่อยมีรสชาติยังไงกรอบจริงไหมเหมือนที่คุณหนุ่มพูดนะคะ
ได้ครับ ครับ
เราต้องไปชิมกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับผมครับ
ไปกันเลยค่ะ
เดี๋ยวผมครับ
ตอนนี้เราจะมาเก็บสับปะรดกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับผมครับ ครับ
เอาลูกไหนดีคะ
นี่ก็คือลูกนี้ได้แล้ว
อันนี้คือได้แล้ว
มันจะ <laughs> ชัดต่อหนึ่งครับผม
เขาเรียกว่าตอนหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับนี่ก็คือจะเป็นอย่างนี้ครับผม
นี่ โอ้ยลูกสวยงามมากเลยค่ะนี่
ครับผม ก็คือถ้าเราตัดอย่างนี้ก็คือทานได้เลย
อันนี้ทานได้เลย
หรือว่าถ้าสมมติไปไกลๆเราก็เอาออกเขียวๆนิดนึง
จ้ะ
ครับให้มันเหลืองสักตาสองตา
อ๋อ ตรงนี้ ให้เหลืองนิดเดียว
ครับที่ข้างบนนี้ก็เขียวแล้วมันก็ไปถึงโน่นมันก็อาจจะเหลืองขึ้นเหลืองขึ้น
ค่ะ
ครับผมนี่คือการตัดสับปะรดหรือถ้าเป็นระบบ ที่เราปลูกปัตตะเวียอยู่เราต้องตัดเนื้อที่เป็นเนื้อสามเผื่อไปถึงลูกค้าช้าอย่างนี้เขาจะไม่เสียหายครับผม
ค่ะ อ๋อถ้าเนื้อสามนี่ก็คือเขียวหมดเลยเหรอคะ
เขียวหมดเลยถ้าเป็นสับปะรดภูแลครับเป็นสับปะรด
อันนี้เรียกว่าเนื้อสอง
อันนี้ถ้าเป็นตัวนี้ทานได้เลย
อันนี้ทานได้เลย
<laughs> ถ้าเหลืองขนาดนี้ทานได้เลยครับผม
เนื้อหนึ่ง <laughs> ค่ะ
เขาจะเสียหายน้อยมากครับผมในการเก็บการอะไรเขาจะ มีคุณสมบัติแตกต่างกัน
ค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เราก็มาชิมรสชาติของสับปะรดภูแลนะคะสายพันธุ์ควีนนะคะสดๆจากสวนเลยนะคะ
สดๆเลย ครับ
นี่มาดูลีลาการปอก <laughs> สับปะรดของคุณหนุ่มนะคะ
เมื่อก่อนปอกแต่ไอ้นี่ ปัตตะเวีย
ค่ะ อ๋อ
ก็คือเคยไปขายช่วงราคามันตกเราก็ต้องไปหาที่จำหน่าย
ค่ะ
ครับผม นะครับ แต่ที่จริงมันจะมีที่เซาะตาต่างหาก
อ๋อมันจะมีที่ซาตาด้วย
ครับผม มีครับเซาะตา
เห็นแม่ค้าเขาปอกสับปะรดอู้ปอกได้สวยมากเลยค่ะ
ครับ ครับผม
สำหรับที่สวนของคุณหนุ่มนะคะ ไม่ได้ทำแค่เกษตรอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ยังมีขายหน้าร้านด้วยใช่ไหมคะคุณหนุ่ม
ใช่ครับมีขายหน้าร้าน
นี่จะสังเกตว่าเห็น เนี่ยน้ำปั่นนะคะอันนี้จะเป็นน้ำอะไรคะคุณหนุ่ม
ตัวนี้จะเป็นน้ำเมลอนครับผม
น้ำเมลอนนะคะอยู่ที่นี่ขายน้ำอะไรบ้างคะ
ครับผมแล้วก็ มีน้ำเมลอนแล้วก็น้ำมะพร้าวครับที่เป็นหลักๆอยู่
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าอร่อยมากนะคะ
ก็มันขึ้นอยู่กับจังหวะครับแต่มะพร้าวนี่ช่วงนี้ ช่วงหน้าฝนนี่คือมะพร้าวเราจะแถวบ้านเราก็จะมีผลเยอะ
ค่ะ
แต่เมลอนนี่กับปลูกหน้าฝนมามันค่อนข้างที่จะมี
<laughs>
ไม่ค่อยได้รับผลเท่าไหร่ก็เลยห่างๆ ครับผมก็คือต้องใช้
สดชื่นมากเลย
ผลผลิต แบบคละๆกันไปครับผม
แล้ว <laughs> ทำหลายๆอย่างดีค่ะ
ครับผมเพราะว่าจะได้ลูกค้าไม่มาแต่ละครั้งจะได้ไม่เสียเวลาประมาณนี้ครับ
ค่ะ
แถวบ้านเราก็มีอยู่ 2-3 เจ้านะฮะที่ปลูกแต่เขาขายไปปีที่แล้วแล้วบังคับ
ค่ะ อืม
ครับเพราะที่เอามาพร้อมกันรุ่นเดียวกันนี่ก็ จะมีทั้งหมด4คน 3-4 คนในเขตอำเภอศรีใหม่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่กว่าจะปลูกกว่าจะได้ทานเนาะคุณหนุ่มเนาะ
ก็ปีกับอีก15 เดือนปีกับอีก5 เดือนครับผม
ปี5 เดือนโอ้
ครับผม
อันนี้ชิมได้เลยนะคะ
ได้เลยครับผม
เดี๋ยวขอชิมก่อน รู้สึกเห็นแล้วน้ำลายไหลนะคะ <chuckles> นี่ค่ะ
<laughs> ดูมันในเรื่องของรสชาติที่เคยทานกับที่นี่มันจะแตกต่างกันไหม <laughs> ครับผม ครับ
มันจะกรอบๆ
ครับจะออกกรอบ เป็นไงบ้างครับ
รสชาติจะ
มีกลิ่นหอมไหมครับ
หวานๆแล้วก็หอม
ครับ
หอมหอมกลิ่นสับปะรด <chuckles>
ครับ ซึ่งจะแตกต่างจาก ปัตตาเวียครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม
ค่ะ
<laughs>
ชิมด้วยกันค่ะ
ครับผมครับ
อร่อยมาก
อร่อยไหมครับ <laughs> เพราะผมทานไป 2-3 ลูก
กรอบๆ <chuckles>
2-3 ลูกครับ แล้วก็ที่สำคัญนี่มัน ผมชอบที่ว่าเดี๋ยวสักหน่อยถ้ามัน ปล่อยให้เหลืองหมดเนื้อจะน้ำจะไม่เยอะอย่างนี้อีกน้ำจะลดลงมาอีก
อืม ค่ะ
ครับผมแล้วมันจะกรอบขึ้น นี่ก็คือคุณสมบัติของภูแลครับผม
อ๋อ ค่ะ อร่อยมากค่ะคุณผู้ชม
อันนี้คือถ้าสดๆมันจะมีติดน้ำอย่างนี้
ค่ะ
ครับผมแต่ถ้าเราตัดไว้
ต้องลองต้องลอง
ลองดูนะฮะที่จะเอาไปทานก็คือถ้าสมมุติว่ามัน ปล่อยให้เหลืองเต็มที่นี่มันจะมีการหดตัวน้ำจะน้อยลง
อืม
เขาจะไม่เหมือนกับสดๆอย่างนี้ครับจะแห้งลงไปอีกครับผมครับ
แปลกเนาะ ค่ะ คุณผู้ชมอยากทานนะคะต้องสั่งมาที่ คุณหนุ่มได้เลย
ครับ
ส่งทั่วประเทศ
ส่งทั่วประเทศครับ
ส่งทั่วประเทศนะคะรีบๆสั่งนะคะ
ไม่เสียด้วย ครับ
รีบๆสั่งเลยเพราะว่าตอนนี้นะคะส่งได้นะมีจำนวนจำกัดด้วยนะคะ
มีจำนวนจำกัดครับผม ครับผม
คุณหนุ่มฝากช่องทางสั่งซื้อค่ะ
ก็คือถ้า ที่ผมก็ใช้เบอร์โทรศัพท์หรือว่าเป็น Facebook ก็ได้ครับผมถ้าเป็น
ค่ะ
Facebook นี่เป็นแสงพศินฟาร์ม
แสงพศินฟาร์ม
ครับผมพิมพ์คำว่าแสงพศินฟาร์มนะครับหรือถ้าจะติดต่อก็คือ
ค่ะ
ใช้เบอร์โทรศัพท์093 093 3565ครับผม ครับ
093 093อีก
093อีกครับ3565ครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็อย่าลืมนะคะอยากทานสับปะรดภูแลอร่อยๆนะคะสายพันธุ์ควีนนะคะสั่งมาได้เลยไปชิมนะคะอร่อยแล้วบอกต่อแล้วก็ มาคอมเมนต์ใต้คลิปของแพรวพราวด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณเอ้ยลืม
ครับ ครับ
หลายๆคนอยากรู้ว่าราคาตอนนี้ที่เท่าไหร่
ถ้าเป็นเบอร์นี้ผมจำหน่ายที่ไปส่งอยู่นะครับ อยู่ที่25 บาท
25 บาท
เราจะเป็นลูกเลยนะฮะ มันจะมีอยู่3ขนาดที่ผมจำหน่ายอยู่ถ้ามีเล็กกว่านี้ก็คือยังไม่สุก
ค่ะ ค่ะ
ผมจะขายอยู่ประมาณ15 บาท
15 บาท 25อ่ะเริ่มต้นที่
15 บาท
15 บาท
ครับ15บาท
ก็คัดเป็นไซส์กันไปเลย
เป็นไซส์เหมือนเป็นครับผมก็สับปะรดพวกนี้มันไม่มีน้ำหนัก
นะคะ ค่ะ
มีน้ำหนักเบามันไม่เหมือนปัตตาเวีย ครับผมแล้วก็ลูกเบาครับผมน้ำหนักเบาแล้วก็มีอีกเบอร์หนึ่งก็คือประมาณ35
ขายเป็นลูกไปเลย นะคะ
บาทที่ผมจำหน่ายอยู่
อ๋อ
จะใหญ่กว่านี้อีกครับผม
ก็ถือว่าราคาไม่แพง อย่างน้อยเราได้ชิมอะไรที่
ครับ
อร่อยๆแล้วก็ปลอดภัยส่งถึงที่นะคะ
<coughs> ครับ
เอาไปปอกเองรับประทานเองที่บ้านได้เลยนะคะ สนใจก็สั่งมาที่แสงพศินฟาร์ม
ครับผม
นะคะ เบอร์โทรก็ขึ้นด้านล่างนะคะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะขอบคุณคุณหนุ่มมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ ครับผม
ที่มาร่วมให้ความรู้นะคะ แล้วก็ได้มาชิมสับปะรดภูแลสายพันธุ์ควีนที่นี่นะคะ แสงพศินฟาร์มค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อย่าลืมนะคะ ชมคลิปแล้ว อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แพรวแล้วก็พี่หนุ่มแล้วก็พี่หมกฮวกนะคะ ตากล้องของเรามาชิมมาชิม
ว่า <laughs> มาชิมมาชิม
มาชิมมาชิมนะคะ
ครับผมลองชิมนะ
ชิมแล้วก็ชิมพร้อมกันแล้วก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมครับ
อื้อหือ
เป็นยังไง
เป็นยังไง
ชื่นใจครับฉ่ำ
ชื่นใจครับอืม
ช้ำ